ก่อนอื่นสวัสดีค่ะ
ท่านแล้วไปแล้วนั่ง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไปจังใดมาจังใดคือเปลี่ยนเป็นแปลกๆสถานที่นี่เจนุ่ง
โอ้เพิ่นนั่นมากับพี่โอปอกับพี่โบจ้ะมากับเสียเพิ่นพามาไทยพอเตียง
โอ้
จ้ะว่าเขาสามโตสองงวดก็เลยมาตามแนวทางเพิ่น
ครับผม
จ้ะก็เลยเปลี่ยนสถานที่ใหม่เลยมื้อนั้นก็ไปปล่อยวัดแม่ชี
ครับผม
เปลี่ยนบรรยากาศ
แม่นค่ะเปลี่ยนบรรยากาศได้มันๆกันทุกคน
มาแล้ว
ลับมาหรือยัง
มุกดาหาร ลับมุกดาหารนะครับงวดที่แล้ว
งวดที่แล้วหนูปล่อยไปชุดสองตัวก่อนเนาะ
ครับ
จ้ะชุดสองตัวก็สิมี9 95 65แล้วก็96ที่หนูให้ไป วิ่ง7วิ่ง9นี่ให้ไปก่อน
สไลด์มานำ
จ้ะ
นี่อันนี้ของงวดที่แล้ว
ช่อง
ที่ผ่านมาเนาะ
แม่นจ้ะ
อันนี้ของงวดที่แล้วนะครับผม
ที่ผ่านมา
เข้า65ตรงๆ
ไม่ได้วงกลมตัวที่ถูกเนาะ
ไม่ได้วงกลมจะอยู่เพราะว่าเน้น95แต่ว่าทำว่าเอาตัดได้หนีก็ได้
แมนเข้าสองตัวนะคะงวดที่ผ่านมาเข้า65
ตรงๆเกิน
จ้ะงวดที่10
งวดที่10
แม่นจ้ะ
งวดนี้ที่11ใช่ไหมที่จะออก
งวด นี้ที่งวดที่11งวด
เอาลงจาก
เขาสองตัวงวดวันที่1สิงหานี่เขาสามตัวงวดนี้เกือบเขาสามตัวอีกแต้มเดียว
ค่ะ
จาก7เป็น8ซื่อ
แล้วพี่สาวได้เท่าไหร่งวดนี้ได้900,000งวดก่อนได้900,000
แม่งวดนี้นะเพิ่นสิได้ล้านอยู่คันเขาสามตัวนะ
แต่ว่าถูกสองตัว
เพิ่นถูกสองตัวก็ได้หลักแสนคือเก่าจ้ะ
180,000
งวดนี้เจ๊น้องก็ถือน้ำเพิ่นอยู่ก็เพราะได้อันนี้เพราะว่าเปิดดวงเสริมดวงน้ำเพิ่นแม่จ้ะก็เลยได้เพราะว่าเพิ่นก็โทรมาเสริมดวงหลายอยู่เพิ่นก็ถือน้ำเบิดสุคนเด้
โอ้ก็สิเฮกันตึมเลยเนาะ
จ้ะเฮกันตึมเลย
ดีใจกับคนที่ถูกด้วยนะคะ คนที่ตามเจ๊นงรับมุกดาหารโชคดีมีชัยกันทุกคนเปิดดวงกับพี่สาวหรือว่ากับหนูเฮ็ด
หนูจะส่งให้พี่สาวไปเฮ็ดให้กับอาจารย์จ้ะก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อจ้ะเด้อก็บ่ได้ว่าหยังไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนำเนาะค่ะคันบ่เชื่อก็ผ่านก็ได้บ่เป็นหยังเนาะจ้ะอันนี้หนูเฮ็ดแล้วมันก็ได้นะแม่
คืออีหลี
จ้ะมันถึงอีหลีนะเขาตรงๆได้คันปู่เอาไปบ่ได้กลับเลย
จ้ะ
ผู้ลางคนเห็นก็บ่ถือบ่ได้ซื้อจังซี่ว่าอาจจะดวงบ่ถึงจังซี่แหมค่ะงวดนี้ก็ ลองเป็นแนวทางเบิ่งใหญ่ก็ส่งมาแล้วใหญ่ส่งมาตอน2 โมงประมาณ 2 โมง
ได้ได้ครบบ่ครับงวดเมื่อนี้
มื้อนี่สามตัวเพิ่นยังบ่ทันมาให้แม่จ้ะ
โอ้ได้สองตัวไปก่อน
เอาสองตัวไปเอาก่อนแต่ว่าอย่าปากแห้งอย่าฝ่าบอกไปคืองวดที่แล้ว
ครับ
เป็นเคล็ดลับ มื้อนี้ก็เจ็บปากอีกว่าโอ๊ย
มื้อนั้นเก็บแขว
ได้แล้วใส่ถุงส่งไว้
ปวดแขวมื้อนั้นน่ะ
เลขเขาอีกแล้ว
เอา
ปวดแขวกับเจ็บขี้หนูว่าสิคันเป็นจังซี่หนูมันเป็นความเชื่อหนูกับบ่จางหนูมันเป็นอีหลีแหม
ค่ะ
สิโศกนะแหมจ้าสิมีโชคสิเป็น
อาการของคนมีโชคบ่เจ๊
จ้า
สองตัวได้แล้วใส่หยังไว้ก็ถุงส่งไว้
ใส่ถุงส่งไว้เขียนจดใส่หรือแคปไว้แล้วก็อย่าบอกผู้ใดมันสิอั้น
อย่าปากแข้งนะครับเนาะ
อย่าปากแห้งจ้า
อย่าเสียงดังพี่น้อง
จ้าอย่าปากแห้งอย่าเสียงดัง
พร้อมหรือยังจ๊ะ
พร้อมหรือยังสองตัว
พร้อมแล้วไปค่ะมื้อนี้เพิ่นให้มา
ท่านนายจักชุดครับสองตัว
สามชุดเหมือนเดิมจ้ะ
สาม
จ้ะงวดที่เราก็สามชุดคือเก่า
มีตัวใดแน่เนาะจ้ะ
บอกเพิ่นฟังก่อนนะครับ มีตัวใดเนี่ยครับ
คือลืมเดี๋ยวเบิ่งเด้อ รู้แล้วว่าอัน
โอ้มันเสียงไว้ดีดีนะครับ
จ้ะเดี๋ยวเด้อหนูหาก่อนแป๊บหนึง
มันว่าได้แล้วจดใส่ในกระเป๋าไว้เลยนะครับ
เพิ่นใส่กระเป๋าไว้เนาะเพิ่นก็ต้องไปเอาอยู่ในกระเป๋านะคะ FC รับมุกดา
น้ำ น้ำหวาน
มันยังบ่เน้นมาให้เด้อจังวันนี้เดี๋ยวรอใกล้ๆโค้งสุดท้ายก่อน
ครับให้เจอ่านให้ฟังก่อนมีตัวใดเนี่ยครับ
อันมี46 49แล้วก็04จ้ะ46 49แล้วก็04
นี่คือชุดสองตัว
จ้ะวิ่ง4
วิ่งสี่
ค่ะ
ตัวเดียวบอกวิ่ง
ตัวเดียวค่ะงวดนี้
วิ่งตัวเดียวเลยงวด
งวดว่าหันวิ่งรถค่ะบอกมาถึงบสุงวดแล้วรุดเล็กวิ่งงวดมาหันนี่จ้ะแต่มาเขาสองตัว
ครับผม
โอ้ยใจหายใจความ
46
จ้ะ
49แล้วก็04
ค่ะ
สี่
ที่แรกรุ่น
4 9 0 4วิ่ง
เลขล่างนี่63เนาะโอ้ยเลขบนให้มาเลยเด้อก็เลยว่าจังซี่
10งวด
พ่อตะบานอย่างก็8 6 5ก็ลุกเฮ่บัดอันเสียงนั้นดังจนสุดซอยแหม่ แม่บ้านว่ามันเป็นอีหยังซั่นอยู่เฮียนเฮียนนี่เป็นอีหยังน้อว่าซั่นคือห้องแห้งแท้ว่าซั่นจ้า
อาการของคนถูกหวยเนาะ
เก็บอาการไม่อยู่แล้ว
รับมุกดาหารก็รับๆเนาะบ่บอกไผ
ครับ
ฮู้แต่คนมีโศกเท่านั้น
น้องเพิ่นกระซิบนี่อยากบอกไผได้มาแล้วเฝ้าไปซื้อวางสิเนาะ
จ้า
คนน่ะได้มาแล้วได้มาแล้ว
งวดนี้ก็อย่าบอกไผอีกได้มาแล้วก็เฝ้าไปซื้อไว้เด้อค่ะ ให้ได้สู้คนงวดนี้ให้ได้ปลดหนี้ปลดสิน
ครับผม
จ้ะหนูเป็นแนวทางให้
ค่ะ
หนูเอามาจากกับพี่สาวนี่พี่สาวเพิ่นถือมาหลายงวดแล้ว งวดนี้คืองวดที่10
งวดที่10
แม่นจ้ะงวดสีมานี่งวดที่11
10 เอาลง
งวด
เน้นให้หน่อยจ้ะเน้นตัวไหนเขาเน้นตัวไหนไหม
ไม่ยังไม่เน้นมาจ้ะ
เดี๋ยวเด้อพี่น้องลงพิมพ์อยู่
สำหรับแนวทางสามตัวเพิ่นจะนัดให้มือใดครับ
เขียนได้
ลับมุกดาหาร10งวดซ้อนนะครับ
หรือสิเน้นเลยบ่แต่ว่าเพิ่นก็ยังบ่เน้นมาเด้
เป็นยังอย่าเพิ่งรอบ
ให้เพิ่นเน้นมากกว่าเอาชัวร์ๆดีกว่าบ่กล้าแบบ อันนี้
เอาเว้าสู่ฟังนะอย่าเพิ่มโชว์เว้าสู่ฟังสักบาทเนี่ย
จ้า 46 49แล้วก็04
วิ่ง
วิ่ง4
มีแต่4กับ4พี่น้อง
มีแต่4กับ4ทั้งวัน46 49 04วิ่ง4จ้ะ
พี่สาวเพิ่นมั่นใจบ่ครับงวดนี้
สู้งวดนั้นเพิ่นก็บ่ได้มั่นใจแม่จ้ะ
บ่
เพิ่นเอามาเพิ่นคือเพิ่นเอามาตามที่อาจารย์เพิ่นให้มาแต่ว่าเพิ่นน่ะซื้อนำสูงวดตามสูงวดนั่นสิแม่
แต่เพิ่นถือทุกงวดอยู่
ถือสูงวดก็มีงวดวันที่16กรกฎาคมที่มันหลุดไปเลยบ่เข้า
มีงวดเดียวที่หลุด
จ้ะหลุดหนึ่งงวด
แต่ถูกติดๆ
เอาโชว์ตัวเลขเลย
10งวด
10งวด
พี่บุญธรรมหน่อยน้อง
บาทนี้นะครับ
อ่ะลงพิมพ์ได้แล้วนะครับ ตัวเลขได้มาแล้วนะครับ
11นะครับ
จ้ะงวดที่11เอาทางใดก่อนจ้ะ
เจ๊นง รับมุกดาหาร
แคปหน้าจอเลยนะครับผม
นี่เพิ่นกำลังรอไล่สดมาเป็นชั่วโมงเลยที่เพิ่นว่าขึ้นหันได้แท้คนหนุ่มคนสวยว่าซั่น
นี่ล่ะ ผู้ใดมีโศกจังสิทาได้ทาได้เด้อจ้ะ
ครับผม
จ้ะอันผู้เพิ่นบ่มีโศกเพิ่นก็เออออกไปก่อนน่ะเนาะ
รับมุกดาหารนะครับ งวดที่เท่าใดแล้ว
ให้จบคลิป
งวดที่งวดนี้งวดที่11นะคะ
นะคะ
11
คันถูกงวดนี้งวด
ถูกมาแล้ว 10งวด
ที่ จ้ะถูกมาแล้ว10งวด เป็นแนวทางให้เด้อจ้ะเด้อแคปไว้จดไว้
ตามลงจักหน่อย เออหันนี่
ค่ะโศก
นี่พี่น้อง
ไปโศ กมัน
อดใจรอเด้อครับเด้อ
เอาหมุนบาด
รอด้วยครับ
เด้อรอเด้อครับเด้อ
ซ้ำนี่เพิ่นก็แคปได้แล้วละเอา
แคป
ได้แล้วนะครับผม
กล้องหลายเนาะ
เด้อ FC
หมุนให้ได้ทุกกล้อง
แคปไว้เด้อค่ะเด้อเดี๋ยวสิพลาด
รับมุกดาหารเจนง
ทางนี้ไลฟ์สดนะคะ
นะครับผม
พี่สาวส่งมาแล้วตอน8โมงนะจ๊ะ
สามตัว
กระโทรหาหนู
รอวันที่
รอ ประมาณวันที่25ค่ะ
ประมาณที่25เนาะ
ค่ะ
เอา25ไปเจอกันที่ลานธรรมก็แล้วกันเนาะ
จ้า
นะครับ
FC